ตัวหลักพี่ก็คือขึ้นซิล
<laughs> เอ้ยเห็นพี่แนทบอกพี่ขึ้นแพทแล้วนะ
ตัวหลักขึ้นซิลแต่ ฮะ อ๋อนั่นตัวรอง
เอ้า <laughs> พี่มีกี่ตัวเนี่ย
เอาตัวหลักพี่ Silver ไงตัวรองพี่แพท
โอ้ยพี่
ตัวตัวไก่ Emerald ไป
<laughs> ตัวไก่ อยู่แพทตัวตัวเก่งอยู่
You are on the mirrored side of the map.
อยู่ซิลอย่างเงี้ยอ๋อ
The lanes are swapped.
ไม่ได้นะ
Welcome to Wild Rift.
เราต้องปั๊ม
Unmatched power.
<laughs>
ขอให้ Darrius มอง map เป็นนะก็สบายใจอ่ะ
Minions have spawned.
บอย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 อยู่ไหนอะมึง Darrius เหรอเอาไอ้สัตว์กูพูดให้เพื่อนตัวเองเลยกำลังจะกำลังจะบอกว่าไปวางหวานวางหวานตรงบูให้พี่หน่อยน้ำ
อ๋อได้ค่ะ
บูเรานะ
ได้ค่ะหนูคงไปบูมันไม่ถึงนะพี่
ไอ้บูมันพี่กำลังโนเนียอยู่มามามาเร็ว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 แล้วเอาการเล่นเลยนะ
First blood.
นั่นไงบอกแล้วอยากจะโหดอยากรู้เป็นไงล่ะ
Ally slain.
ฮะ <laughs> เฟิร์สบัตอะเหรอคะพี่
การเล่นการเล่นการเล่น ก็บอกแล้วอยากอู้มันแฟดแล้วถอยเลยตีเล่นไปเลย
Middle turret is under attack.
เรา คุ้มแล้วเราคุ้มแล้ว อ๋อมันแฟดเรียบร้อยบอยมึงเอา Darrius มาจากไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Ally slain. Enemy slain.
Strength above all.
อ่ะมาจะอยู่งงบัฟกูหาย
Enemy slain.
By my
<laughs> สองนาทีสามวิก็
You have slain an enemy.
คือสาม สามนาทีสามสิบประมาณสามนาทีที่สามสามสิบวิ
Strength above all.
อืมก็การเล่นแฟดได้อีกทีก็ประมาณสองนาทีก็สี่นาทีค่ะ
Noxus will rise.
อ๋อ แฟดมันกี่วิอะคะ
สวัสดีพี่ไม่ได้สังเกตเลย
ก็เห็นพี่เห็นพี่บอกเวลาหนูหนูก็คำนวณให้อ่ะ
Never retreat.
หนูก็คำนวณให้อ่ะ
With overwhelming force.
อย่าเถียงกันดูแมปก่อน ดูแมปก่อนอย่าเถียงกันดูแมปก่อนนู่นเห็นไหมไปบนแล้ว
Danger.
เห็นแล้ว
ก็บอกแล้วอย่าเพิ่งเถียงกันดูแมปก่อน
Strength above all.
ไปพี่วิ่งบนแล้วนะ
ไม่นะ
อันติไม่มีนะเวลสี่อยู่
They will regret opposing me.
โอเคค่ะ
กำลังไปช่วยบน อากาลีฉลาดว่ะวิ่งบน
มันไปแล้ว
แอนนี่ก็อยู่บนนะถอยเพื่อน
With overwhelming force.
I don't wanna be someone who makes you happy, that lets you down.
อย่างนั้นเหรอ
Feel crappy. I hate your friends when they shit
Stay alert.
well alright.
I will not rest.
I don't wanna make your mama cry at
On my way.
See her at the mall next winter at Supercuts. She hates my guts, well alright.
Enemy slain.
My destination is clear.
เลย อากาลีจบเลย ง่วงอากาลีง่วง
Don't need you to console.
หืม
มาสเตอร์ยีอยู่
จะหลับแล้วเหรอเดี๋ยวก็ปีใหม่แล้วนะ
อยู่กลางไม่ไม่หมายถึงว่าเมื่อกี้อากาลีง่วง
Strength
อ๋
อยู่ดีก็
อ
above all.
วูบกลางน้ำ
<laughs> มังกร
On my way.
เฮ้ยรอรอรอมันเอาบูรอ
The dragon has spawned.
มัน ถอยเลยนะมันเยอะนะสามตัวแล้วนะบอยเราไม่อยู่นะเพื่อนนู่นนู่นนู่นบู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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Stay alert.
มาเลยมาเลย
On my way.
โอ้ยไม่ได้
Ally slain.
แง่ขอโทษค่ะ
I will not rest.
อยู่ไหนกัน
Attack the dragon.
เชตีมังกรตลาดก่อนนะโอโคงิกิว่างั้น
Enemy slain.
เย้
Attack the dragon.
จริงครับ
Regret opposing me.
จริงเออไม่ใช่จริงสิจินฮัลโหล
ค่ะ
Never retreat.
วิ่งมาดิเพื่อนฮัลโหล
<laughs>
ของดีมีน้อยนะเนี่ย ก็จินไง
Your team has slain the dragon.
สวย
ระวังปูตีนะพี่เดี๋ยวปูตีตาย
เอามันเอามันเอามัน
I will not rest
ตัดเรียบร้อยแล้ว
with overwhelming force.
Danger.
แล้วนี่หายจาก รอดไหมบอย
มันมันหายไปแล้วมันก็เดินไป ได้ไหมคะอากาลิ
แข็งใจไว้
By my hand.
กูอยากได้ไดป้อมบนมากเลยเนี่ยอยู่ตัวเดียวเนี่ย ไหวไหมบอยข้างล่างให้ไปช่วยเปล่า
The Rift Herald has spawned.
หนูกำลังเดินลงไปนะ
With overwhelming force.
ทีมทำไรอ่ะ ทีมดี ไปเพื่อนไป กำลังพี่กำลังไป ตุ้ม
You have slain an enemy.
โดน สวย
ไม่มีใครเห็น ไม่ใช่
No.
หนู skill มืดหมดเลยอ่ะแล้ว ulti มัน
มานี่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 ของดีของดีของดี
ulti มันแบบว่ามือสะบัดมากเลยอ่ะเมื่อกี้
น้ำ ไม่ต้องพูดหรอกพี่เห็นหมดแล้ว
หนูก็เลย
Not rest.
ไม่ต้องพูดหรอกพี่เห็นหมดแล้วทุก skill ด้วย
Your team has slain the Rift Herald.
ถ้าเราไม่ติดพี่หนู
คาตาลีน่าก็ใช่
Top turret is under attack.
รักก็ใช่ลูกรักก็ต้องรัก รักคาตาลีน่าอันนี้
<laughs>
เอาไว้ พี่บอกอะไรให้นะ ที่เล่นอยู่ เซิร์ฟพี
ค่ะ
ซี เนี่ย
ค่ะ
พี่เล่นแต่ ตัวผู้หญิง
You are on a killing spree.
เป็นไงคะ
First turret destroyed. Rampage.
พี่ไม่เล่นตัวผู้ชายเลยเซิร์ฟ พี ซี
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิก่อนเล่นแต่ผู้หญิงไงนะไม่เคยเล่นตัวผู้ชายเลย
<laughs> มันต่างกันมันก็ต่างกันผู้หญิงผู้ชาย
Enemy turret destroyed.
skill มันก็คล้ายๆกันแหละ <laughs>
นิจาทาดิไม่เอา ข้างบนว่าไงป้อมอยากแตกไหม
I have my
จะพาความจากไรไปหา
โอ้ยหนูจะแตกนะ
กลับบ้านไหม
โอเคค่ะ
ไปขายต่อ
หลอดละ หลอดละสองร้อยหรอ
อะไรเนี่ยตรงกลางอีกแล้ว
I will not rest.
Unstoppable.
เออสวยงาม
Enemy slain.
นี่ไง เดี๋ยวพี่วิ่งไปช่วย
On my way.
ปล่อยให้ตรงกลางแล้ว
ขอบคุณค่ะ
Top turret is under attack.
ฮัลโหลกลางไม่ใช่บนเอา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 แอนนี่นะ
On my way.
แอนนี่หนีไม่ได้
Top turret is under attack.
Top turret is under attack.
ไม่ถึงอ่ะ skill ไม่ถึง
Enemy slain.
ไม่หอกแตกอีกตัวยังไงเนี่ยถ้าเกิดเอาเอสเรียวเอามันไม่ได้ก็คือ
ในป้อมไหม คะ
By my hand.
ได้ได้ได้
The dragon has spawned.
เนี่ยมาเข้าป้อมละ
Stay alert.
Enemy turret destroyed. Enemy slain.
ขอบคุณค่ะ
สวย
ให้หนูเลยเหรอ ขอบคุณค่ะ
พี่ไม่อยากจะพูด skill พี่ cooldown ทุกอัน
Enemy turret destroyed.
เนี่ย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 
Group.
เอาเหรอ
ทำหน้าที่หน่อยเลย
โอเค มันแฟดด้วยแหละเมื่อกี้
เอาง่ายนะเล่น
No.
เล่นกับพี่ใครคิวมันไม่สำคัญหรอกขอให้มันตายก็พอ
Retreat.
ถ้าไม่ตายอะยุ่ง
อ๋อ โอเคค่ะงั้นก็ดี
ล้านได้อะล้านไปเลยขอให้มันขอให้มันตายอะ
อ๋อใช่ โอเค ค่ะงั้นก็ดีจะได้ไม่โดนด่า
Your team has slain the dragon.
เมื่อก่อนโดนด่าบ่อยๆแบบเผลอตีอะไรอย่างเงี้ย
My hand.
ให้มันตายดีกว่าให้มันรอดนะจะบอกให้
Baron Nashor has spawned.
ถ้าเกิดเก่งจริงอ่ะเรามันต้องเก็บคิวด้วยตัวเอง
Ally slain.
ถ้า damage เราไม่พอแล้วเพื่อนช่วยแล้วล้านไปจะเป็นอะไรไม่ใช่หมายถึงว่า
ตอนงั้น น้ำก็ไม่เก่งละ โอ้ยอยากได้
ก็คือแบบ
Bottom turret is under attack.
กาเลนอะ
เวลาแบบยังไงล่ะ
Bottom turret is under attack.
โอ้ ใช่ค่ะ
Bottom turret is under attack.
ใครใครคิวไปอะสำหรับพี่มันไม่สำคัญหรอกขอแค่ว่าให้มันตายตายเท่านั้นเห็นไหมเห็นไหม
ไม่เป็นไร ไม่ก็มันเกิน
Opposing
ไปอะ
อะไร ใส่มาซะเต็มชุดเลย
Dominating.
ไม่เป็นไรมันตายดีกว่าไม่
<laughs>
Enemy slain.
ตาย
ล็อกไว้ก่อน ใช่ค่ะ
Ally attack Baron.
อ้าว ใครไป ตีโดนบาลอนมา
Shut down.
มาอีฟอีฟอีฟ
<laughs> หนูไปตีโดนบาลอนนะ
ไหนวะเนี่ยเฮ้ยคินกำลังมาโอ้แจ่มคินรู้งานเลย
Group.
ดีอะค่ะ
นี่คือแบบเล่นป่าแล้วมันไม่เล่นอย่างเงี้ยคือพี่รู้สึกหงุดหงิดมากให้เล่นบ้าน
อืมเอาต้อง เอาทุก
Your team has slain Baron Nashor.
ตัว
มีทุกตัวต้องเอาให้หมดอย่าให้เหลือ
เอาทุกตัวใน ในป่า ใช่
เจออะไรต้องเอาแต่ก็ไม่ใช่แบบว่าฟาร์มจะไม่ดูเพื่อนนะ
เอาบาลอนตั้งแต่ต้นเกมค่ะ
ระวังกำลังไปช่วยเพื่อน
Stay alert.
โอ้ยไม่เจออะไร
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
Killing spree.
Noxus.
Rampage. You have been slain.
โอ้ ทุกคนเก่ง มากเลย
Shut down.
โอ้แต่พลอยอยู่ไหน
Rampage. Ally slain.
Shut down.
เพื่อนมันอยู่นี่ โอ้โหของต่อห้า
Ally slain. Enemy slain.
อืม
I vow
เอ้าถ้ากับว่าเราเสียบาลอนเล่นฟรีนี่หว่าแม่งเรา
อ้าว
เราพลาดเราพลาดแล้ว
Never retreat.
เหลือจินคนเดียวแล้วค่ะที่มีบาลอน
ลืมไปว่าเรามีบาลอน ใช่ ต้องไปพิทักษ์มันก่อน พิทักษ์จิน บอยด้านล่างไปเลยก็ได้ เพื่อนคุมเกมได้อยู่ ไอเทพมันแกออกอะไรออกไอเทมวาร์ปปะ
โห
Killing spree.
อ๋อ
ไม่มีใครเกิดเลยเหรอคะทีมนู้น
Double kill.
โอ้ย
Rampage.
ไล่เอาค้อนเคาะหัวมันสักขนาดนี้
I have my order.
ไป
Noxus
ไป
เพลงอะไรเพราะอะคะพี่มีแนะนำไหมคะ
เลี้ยวไล่
พี่มีแนะนำ
Unstoppable.
เป็นเพลงภาษาอะไรอะหนูชอบภาษาอังกฤษ
ไป ช่วยเพื่อน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาภาษาอังกฤษ
Turret destroyed.
ยอด
ทำไมพี่
น้ำน้ำ
Spawn.
ทำไมพี่แบบ
Will regret opposing me.
คะ
ทำไมพี่อะไร
เอออยากตีป้อมอ่ะทำไมพี่เอาในป้อมเก่งบ่อยมากเลย
อ๋อตีไปเลย ก็พี่ก็ดูไงว่าเพื่อนเราก็อยู่ ถ้าเกิดพี่ตาม
Enemy turret destroyed.
พี่เปิดเพื่อนต้องตาม ถ้าเกิดว่าพี่เปิดแล้วเพื่อนไม่ตามแม้แต่ครั้งเดียวพี่จะไม่เปิดอีกเลย
อ๋อ
Death by my hand.
เวลาเปิดในป้อมมันต้องดูเพื่อนได้ไงว่าดูคำนวณถ้าเกิดว่าเราไปใส่ skill หนึ่งแล้วเพื่อนคนละ skill ใช่ป่ะ
Enemy slain.
มันตายแน่ๆนะคือพี่จะเข้า แต่บางที ถ้าเกิดว่าพี่เล่นคนเดียวอ่ะพี่จะไม่เข้าป้อมเด็ดขาดเพราะว่าแกแม่งไม่รู้งาน
Enemy turret destroyed. Your team has slain the dragon.
อืม
บางทีเข้าไปปุ๊บเข้าไปตายอยู่คนเดียวอ่ะ
I will not rest.
ร้องอ่ะ
I will not rest.
ใช่
มังกรเกิดแล้วเหรอคะ
ตายแล้วหนู
อ๋อ
ตายแล้วหนู
หนูไม่รู้ค่ะ
Baron Nashor has spawned.
Never retreat.
ระวังเลยนะ รู้สึกว่ามันมารอเอาบาลอนเต็มเลย
ไม่อ่ะ
บอยเดินเดินไป
ได้ไหมคะต้อง
ช่วงนั้นนะ
My destination is clear.
จัดไป เพื่อน แข็งแข็งไว้
โอเคค่ะ
Your team has slain Baron Nashor.
นั่นไง
Enemy slain.
Enemy slain. You have slain an enemy.
อะไรโอ้โห ดูเลือดพี่
Dominating.
รอดได้ไง
With overwhelming force.
ป้อมเลยดีไหม ดันป้อมเลยดีไหม
รอดได้ไงอะใช่รอด
รอดได้ไงไม่รู้
รอดได้ไงอะพี่
Noxus will rise.
จบแล้วดันเรียกเรียกเรียกมินเนี่ยนมากัน อ้าวไม่ต้องละ
ทีมศัตรูขอยอมแพ้จบแล้ว
Victory!
แล้วไม่ต้องแบกเยอะ